ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้าเบิ่งเกาลัดจ้านี่เกาลัดนี่เห็นเกาลัดขัวด้วยจ้าเห็นบ่ งามงามจ้า เกาลัดขัวเกาลัดปิ้งแบบบ้านเฮาจ้าเห็นบ่ งามงามจ้าเบิ่งเบิ่ง ย่างไฟบ้านเฮาเลยจ้า เบิ่ง นี่จ้าย่างไฟบ้านเฮา งามเด้ อังโกโก้จ้า ฝุ่นลนลงขึ้นเงินนี่จ้ะ
คือไส
ปักแต่ มีถั่วน้ำจ้าเห็นวะ นี่จะย่างถั่วย่างหยัง งามจ้ะ อันนี้ย่างทานเฮาได้เด้อจ้ะทานเฮาแบบว่าแดงๆข้างล่างทานเฮา เห็นวะ ดูนะ
ลองกัดดูดู
ดูนะเห็นวะงามงามจ้ะงามงามเด็ก
อ่าก็จะฮ้อ
นี่เพิ่นก็สิใส่อันใส่กล้วยแบบนี้จ้ะเห็นวะเด็ก
กัดกัดดู
กัดโอ้โหแล้วก็สิใส่กล้วยแบบนี้ให้ นี่ก็สิย่าง จ้ะเห็นวะ งามคักงามเนี่ย เกาลัดย่างจ้าเกาลัดย่าง เกาลัดย่างเตาไฟนะคะ ย่างเตาไฟบ้านเฮาเลยจ้า มีถั่วด้วยมีถั่ว ถั่วก็ย่างจ้ะ ถั่วก็ย่างแบบนี้ งามคักงามเนี่ยเห็นไหม สวยงามจ้ะ เกาลัดย่างจ้านี่จ้ะ ได้ นี่สี่บาทแม่นว่าสี่โอโล
อันอันละสอง
อันอันนี้สองบาทอันนี้สองบาทถ้วยละสองบาทจ้าเกาลัดขัว
เอออันนี้สอง
เกาลัดขัว สองบาทเด้
มันสิเหี่ยมือมือ
มันสีเหียมันลื่นเดี๋ยวเอาไว้ในนี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย